เห็ดนำกันค่ะ เบิ่งดอกเห็ด มีแต่ดอกใหญ่ๆ กำลังขึ้น เขาเจ้ามาแต่เช้าค่ะ เจ้าบ่เห็นดอกมันเนาะ มาเก็บเห็ดด้วยกันจ้า จนเฒ่า ไอ้เกอก็กิน นี่ได้ดอกหนึ่ง เก็บเห็ดด้วยกันจ้ะ แต่ดอกงามๆ เต็มคูสาอยู่ โอ้ รุ่นนี้บ่ต้องเคลียร์ มันดอกใหญ่แล้ว ไปเบิ่งสองดอกสามดอกนะคะ นะ ป๊าด กระดอกเริ่มเทิ่ม กระดอกเริ่มเทิ่มเลยค่ะ สี่ดอกคนตัวนั้น คุ้มค่ามาอยู่ แกนี่ ได้สามสี่ห้าดอกนี่คุ้มค่า แกง